ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานอยู่บนพื้นดิน
เดี๋ยวแชร์ เมื่อกี้ร้องเพลงหรือเปล่าแชร์
อะเรอมั้ง
เรืออะไรฮะ
เรอทัก ทักทายคุณผู้ชมค่ะ
อ้าวสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการทั่วถิ่นแดนไทย นี่ครับ
ทุ่งบัวตองอ่ะอยากไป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 
ได้ไปอยู่แล้วครับเพราะว่าวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับตำบลเมืองปอนครับอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ว้าวอย่างนี้แจก็ได้ไปทุ่งบัวตองแล้วสิ
แน่นอนก่อนที่จะไปทุ่งบัวตองนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปสถานที่ท่องเที่ยวเล็กๆนะฮะที่แฝงอยู่ในเมืองแห่งนี้ครับ
โอ้ไม่เพียงแค่นั้นนะคะยังมีเรื่องราวของอาหารแล้วก็ที่พักเล็กๆน่ารักน่ารักที่อยู่ในชุมชนเล็กๆค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นครับยังมีของฝากอีกเช่นเคยนะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเลยนะครับเป็นของฝากชิ้นเล็กๆที่แฝงไว้ด้วยวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ครับ แต่ก่อนอื่นครับไปชมไฮไลท์ของเราในวันนี้กันก่อนครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทย
โอ้ กบ
ครับ
แล้วที่แรกที่บอกว่าจะพาไปดูที่เล็กๆคืออะไร
ที่ที่มีไออุ่นครับ
อยากไปอยากไปอยากไป
อยากไปใช่ไหมชวนคุณผู้ชมไป
คุณผู้ชมคะเราไปหาไออุ่นพร้อมๆกันเลยค่ะในช่วงเก็บกระเป๋าเข้าพื้น
เก็บกระเป๋าเข้าพื้นที่
บ่อน้ำร้อนหนองแห้งนั้นอยู่ในเขตบ้านหนองแห้งตำบลเมืองปอนห่างจากอำเภอขุนยวมประมาณ 25 กิโลเมตรค่ะขับรถไปตามทางหลวงหมายเลข 108 ขุนยวมแม่ลาน้อยแยกซ้ายบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 174 ข้างโรงเรียนบ้านหนองแห้งตรงเข้าไปอีก 1 กิโลเมตรก็จะเจอบ่อน้ำร้อนหนองแห้งที่กำลังปล่อยไอพวยพุ่งอยู่เบื้องหน้าค่ะ
นี่มีขายไข่ด้วย
ลองดูซิ
เท่าไหร่อะคะ20 บาทต่อหนึ่งตะกร้านะคะพูดถึงบ่อน้ำพุร้อนที่นี่นิดนึงค่ะปกติแล้วจะเป็นบ่อ
บ่อน้ำร้อนหนองแห้งนั้นเป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติซึ่งเกิดมาจากธารน้ำร้อนที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินซึ่งน้ำที่ผุดขึ้นมานี้จะเดือดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีกลิ่นกำมะถันอ่อนๆปนอยู่ด้วยค่ะ
แช่บ่อนี้เลยใช่ไหมก๊อบ
น่าจะใช่นะเห็นพี่เขาบอกว่าบ่อนี้นั้นเป็นบ่อที่ร้อนที่สุด นะครับน่าจะเป็นบ่อนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ แล้วบ่อน้ำร้อนจะมีกลิ่นกำมะถันอ่อนๆเนาะ
ใช่แล้วครับเพราะว่ามันเกิดจากธรรมชาติจริงๆนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาลองต้มไข่
จ้ะ
30 นาทีเป็นไข่ต้ม 15 นาทีเป็นไข่ลวก
อุ๊ยวันนี้อยากกินไข่ลวก
ก็15 นาที
เคล็ดลับการต้มไข่ที่บ่อน้ำร้อนหนองแห้งนั้นก็อยู่ที่ระยะเวลาในการต้มบวกกับอุณหภูมิความร้อนในบ่อซึ่งอุณหภูมิความร้อนของบ่อน้ำร้อนหนองแห้งนั้นก็อยู่ที่ 35-45 องศาเซลเซียสค่ะดังนั้นวิธีการต้มไข่ให้ได้ดั่งใจฝันก็ไม่ยากค่ะอยู่ที่ความอดทนในการรอถ้าอยากทานแบบไข่ลวกก็ต้มนานประมาณ 15 นาทีค่ะแต่ถ้าอยากทานไข่ต้มแบบยางมะตูมก็ต้องแช่ไว้ประมาณ 20 นาทีและถ้าอยากได้ไข่ต้มสุกอันนี้ก็ต้องรอประมาณ 30 นาทีค่ะแหมเห็นความร้อนน้อยๆอย่างนี้แต่ก็สามารถต้มไข่ได้สุกนะคะ
โอ้โห ไม่รู้ข้างในจะสุกหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่จะสุกหรือว่าจะเป็นไข่ลวก
ใช่ครับจะกินได้หรือเปล่า
ไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันครับ นี
ไข่ลวก
่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันนิดนึงนะครับแต่ว่าทางร้านนี่นะก็มีให้บริการด้วยหลังจากลวกไข่เสร็จแล้วอย่างที่แชร์บอกก็คือต้องคืนตะกร้าเขา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับแต่เขาจะมีอุปกรณ์มาให้นี่ครับมีถ้วยมีจานมีน้ำมาใส่ไข่ร้อนๆนะครับและนี่ครับ พริกไทยสำหรับคนที่ต้องการความเผ็ดร้อนครับ
และนี่ค่ะซอสสำหรับคนที่ต้องการทานแบบกลมกล่อม
นี่มาลองพิสูจน์ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
นะ อยากรู้ว่า15 นาทีของเรานะคะจะได้ไข่ลักษณะแบบไหนโอเคค่ะคุณผู้ชมนี่ก็ค่อนข้างสุก
โอ้โห
โอ้ ก็
โอเคครับเราพักทานไข่เพิ่มพลังเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นเราไปลุยกันที่นี่เลยครับทุ่งดอกบัวตองครับ
แหมกบ
ครับ
บริเวณนี้นะคึกคักเป็นพิเศษเลยเรียกว่าอะไรคะบอกคุณผู้ชมนิดนึง
ชาวบ้านที่นี่นะเขาเรียกว่าตลาดมงครับแต่เขามีชื่อเป็นทางการเขาเรียกว่า
ตลาดทุ่งบัวตองนั่นเองค่ะ และบริเวณนี้นะคะอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นบริเวณขนส่งประมาณกี่โลคะ
จากขนส่งนะเดินทางมาถึงที่นี่ด้วยรถนี้นะครับนี่นะฮะประมาณ30กิโลด้วยกันครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็รถโดยสารชนิดนี้นะก็จะบริการรับส่งนะครับจากนู่นเลยขนส่งไปถึงนู่นเลยยอดเขาเลย
ค่ะ โอ้ ราคาค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเหมานะฮะไปกลับ800 บาทครับ
ไม่แพงนะ
นะฮะบริเวณนี้ฮะที่ผมบอกนะว่าคือตลาดมงนะครับก็จะมีสินค้าของชาวมงนี่แหละ
ใช
นะครับแล้วก็จะมีพวกอาหารต่างๆนะครับผลไม้ผักต่างๆที่เขาเก็บมาแล้วก็ขึ้นมาขายที่นี่ครับจากจุดนี้เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเราขึ้นรถเดินทางต่อไป
่ อ๋อ
ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้เห็นความสวยงามของธรรมชาติแล้ว
นู่นเลย ยอดนู้นเลยไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับ
ไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ไปเลย
เย้
เมื่อฤดูหนาวมาเยือน โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม ดอยแม่อูคอแห่งนี้ก็จะเหลืองอร่ามไปด้วยดอกบัวตองจนเต็มเทือกเขา ปลุกให้พื้นที่แห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวา คึกคักไปด้วยสินค้าชาวม้งและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมความสวยงามบนยอดดอยแห่งนี้ค่ะ ซึ่งแต่เดิมนั้น ดอยแม่อูคอเคยเป็นภูเขาหัวโล้นมาก่อนค่ะ เนื่องจากชาวเขาเผ่าม้งใช้พื้นที่ทำไร่เลื่อนลอย ปลูกกะหล่ำ ส่วนต้นบัวตองซึ่งเป็นวัชพืชที่ชาวเขาพยายามตัดทิ้ง แต่ก็ไม่ทันกับการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วของต้นบัวตอง ที่ออกดอกสีเหลืองสดใส บานปกคลุมภูเขาทั้งลูก กลับเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยว จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือบรรยากาศบนยอดดอยแม่อูคอค่ะเรียกว่านะคะมีดอกบัวตองเหลืองอร่ามทั่วบริเวณเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะอยากมาชมดอกบัวตองที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะควรมาช่วงไหนคะกบ
ช่วงต้นของฤดูหนาวนั่นเองนะครับพฤศจิกาถึงธันวาถ้าเด็ดสุดช่วงลอยกระทงนี่แหละ
นะ
จะเหลืองอลามไปทั่วเลยครับ
โอ้โหออบล้อมด้วยขุนเขานะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะพักกันสักครู่หนึ่งส่วนช่วงหน้านะแชร์และกบจะพาคุณผู้ชมนะคะหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งค่ะเป็นเรื่องราวของที่พักและก็อาหาร
ครับน่าสนใจทีเดียวแต่ว่าพักสักครู่หนึ่งครับ